เมื่อก่อนก็เคยเป็นลูกน้องเขามาก่อน ทีนี้ก็เลยออกมาทำเอง พอดีมีคนแนะนำว่ามีกองทุน พัฒนาบทบาทสตรี ก็เลยไปลองกู้มาทำดู
มันเป็นโอกาสที่ว่าเราจะได้ต่อยอดเพื่อที่ว่า กลุ่มแม่บ้านที่ไม่มีรายได้ เราจะได้ชวนเขามาทำตรงนี้นะคะแล้วก็เลยรวมกลุ่มกันว่า เราเขียนโครงการขอกองทุนตรงนี้ได้ไหมรวมตัวกัน5คน
เครื่องประดับเงินที่ทำก็จะเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นต่างหูค่ะ เขาเรียกเงิน925ค่ะ จะมีพวกสร้อยข้อมือข้อเท้า พวกแหวนพวกต่างหู
มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจเขาก็เลยให้เรากู้ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ได้มาจัดสรรปันส่วนกันว่าเราต้องทำกันยังไง
ซื้อเนื้อเงินซื้ออุปกรณ์มาทำคือเราจะดูแลแบบ คือให้มันได้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุดพัฒนางานของเราให้มันได้เยอะที่สุดอะค่ะ
เราก็แบ่งงานกันนะคะ เราได้เงินทุนมาเราก็มาต่อยอดที่งานของเรา แล้วก็ เราได้งานมาเราก็จะแบ่งสมาชิกของเราไปทำในส่วนที่คนไหนทำ ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละบ้านแต่ละบ้านเงี้ยค่ะ
ได้เงินมาแล้วก็มาแบ่งว่าตรงนี้เราต้องส่งคืนเท่านี้เท่านี้นะคือหักมาแต่ละสมาชิกแต่ละคนนะคะ
ปีแรกก็จะเป็นงานชิ้นไม่ใหญ่ ออเดอร์เล็กๆก่อน แต่ปี2ปี3มาก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นออเดอร์ใหญ่รับออเดอร์ใหญ่มา
สำหรับ กลุ่มสตรีที่แบบว่า เหมือนกับว่าบางคนเขาไม่รู้จะทำอะไร แล้วเราพอเราไปชวนเขามาทำตรงนี้แล้วเขาบอกเขารายได้เพิ่ม ไม่ต้องออกไปวิ่งหางานบางทีไปวิ่งหาก็ไม่ได้ ก็ต้องแบบมาทำตรงนี้เราก็แบ่งให้แบบให้เท่าๆกันนะคะคือได้เท่าไหร่ก็แบ่งเท่ากัน แล้วเขาก็ชอบกันแล้วเขาบอกว่าเราต้องทำต่อไปนะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แบบพัฒนาฝีมือด้วยมันต่อยอดให้เราได้เยอะ เราบางทีถ้าเราไม่เข้ากลุ่ม คนที่แบบว่าพอเขามีทุนมีหลักทรัพย์ที่เขาจะไปทำเป็นส่วนตัวเขาก็ไปทำได้ค่ะ
ก็ทำกันอยู่3บ้าน ก็จะแบ่งเป็นออเดอร์ค่ะ รับออเดอร์มาก็จะแบ่งเป็นออเดอร์เป็นชุดของใครของมันไปค่ะ ทำเป็นชุดเป็นออเดอร์เป็นออเดอร์ไปค่ะลักษณะงานที่เข้ามาคือเราทำตัวอย่างไปเสนอค่ะ เนาะเราต้องพัฒนาแบบใหม่มาเรื่อยค่ะ เราคิดเองขึ้นเองแล้วไปเสนอค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็เหมือนเขาให้โอกาสเรามา พัฒนางานของเรามาสร้างเสริมรายได้ของเราต่อ
ก็เหมือนกับว่าเราได้ทำตรงนี้แล้วมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วเราก็ แบบทำไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ออกงานออกบูธแล้วก็ได้ไปขายตามที่ทางอำเภอหรือจังหวัดที่จัดให้เขามาแนะนำให้ความรู้ตรงที่ว่า ขาดเหลืออะไรไหมเขาพร้อมที่จะช่วยเราก็เสนอไปแล้วว่าตรงนี้ ถ้าว่า งานน้อยลงเขาก็จะเสนอแนะนำให้เราไปออกงาน
สำหรับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเขาก็จะช่วยเหลือเราตลอด อย่างมีเราเขามีโครงการอะไรเขาก็เสนอเข้ามาให้เรา
ให้สตรีมีงานทำได้อยู่กับบ้านได้ดูลูกดูครอบครัว มีรายได้เพิ่ม จากที่เราต้องออกไปทำงานข้างนอกเราก็ได้มาอยู่บ้านดูแลครอบครัวค่ะ
ถือว่าผู้หญิงอย่างเราเมื่อก่อนเป็นแม่บ้าน แล้วก็มีความโชคดีที่ว่ามีหน่วยงานมาว่ามีกองทุนตรงนี้นะเปิดโอกาสให้เรากู้แล้วเราได้มาทำตรงนี้ประสบผลสำเร็จกับแม่บ้านหลายๆคนเหมือนกลุ่มของเราเนี่ย ก็รายได้เพิ่ม แล้วเหมือนกับว่าถ้าอยากต่อยอดไปก็ถ้ามีสมาชิกเพิ่มมันก็ต่อยอดได้กว้าง ก็เป็นความโชคดี
ทำให้สตรีได้อยู่กับบ้านเลี้ยงลูกดูแลครอบครัวทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อยอดรายได้ของเรา
เครื่องประดับเงินของเรานี่สวยนะคะเพราะเกรดของเรานี่คืออยู่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมส่งออก ก็ต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้คำแนะนำที่ออกมาดูแลเราไม่ขาด อย่างต่อเนื่องค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เราก็จะพัฒนาชิ้นงานของเราให้ดีขึ้นค่ะให้ตามยุคตามสมัยขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะก็สมกับที่เขาให้เงินเรามาลงทุนมาพัฒนาค่ะ
ก็ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ทำให้เรา มีงานมีรายได้เพิ่มต่อยอดในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งสตรีเราก็ได้อยู่บ้านช่วยดูแลลูกดูแลครอบครัว แล้วก็อีกหลายๆอย่างค่ะก็ขอบคุณมากค่ะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ